ครับอย่างสแตนเล่เนี่ยนะครับถ้าจะยืดนะครับออกไปก็ยืดได้นะครับ64 เซนก็อยู่ประมาณครึ่งไม้อัดนะครับ60 เซน ครับตรงนี้ก็ได้85 เซนเลยนะครับตรงนี้84 เซนคันนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับ สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับเดี๋ยวคลิปนี้มาเพิ่มประสิทธิภาพสำหรับเจ้าโต๊ะเลื่อยอย่างเช่นสแตนเล่ตัวนี้นะครับปกติหน้าโต๊ะจะเล็กแล้วก็ถาดตัดอาจจะไม่สมบูรณ์แบบวันนี้เรามีตัวครอบนะครับทำให้สมบูรณ์แบบขึ้นและราคาก็ไม่ถึงกับแพงมากนะครับหรือจะเป็นตัวนี้ครับบอส GTS 254 ก็ทำได้เช่นกันเนี่ยนะครับความสูงใบก็ยังได้พอสมควรอยู่เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเรามีประสิทธิภาพให้เพิ่มขึ้นได้ยังไงบ้างครับ ครับถ้าเกิดว่าในคลิปที่ต่อจากนี้ถ้าท่านสนใจสินค้าของเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเราตามที่ขึ้นเลยนะครับหรือจะเป็นเบอร์โทรหรือว่าจะไลน์ก็สั่งซื้อสินค้าที่เห็นในคลิปมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ครับอย่างสแตนเล่เนี่ยนะครับถ้าจะยืดนะครับออกไปก็ยืดได้นะครับ64 เซนก็อยู่ประมาณครึ่งไม้อัดนะครับ60 เซน64 เซนเนี่ยนะฮะ แต่นี้หน้าโต๊ะอาจจะไม่ใหญ่นะครับหรือว่าหลายท่านอยากจะได้รั้วตัดที่มีลักษณะ มันดูใหญ่มากกว่านี้อันนี้มันอาจจะดูรู้สึกเล็กไปนิดนึงนะครับดูก้องแก๊งไปนิดนึงนะครับวันนี้เนี่ยผมก็ ย้อนยุคกันนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่มีโต๊ะเลื่อยเล็กๆแบบนี้นะครับทุกรุ่นนะครับผมมีชุดนี้ครับ ชุด สำหรับเอาไปรองรับหน้าโต๊ะมีหลายท่านมาอยากได้หน้าโต๊ะใหญ่ขึ้นนะครับ ครับเราก็มีตัวที่จะครอบลงไปบนหน้าโต๊ะเลยนะครับตัวนี้1.20 เมตรนะครับกว้างตรงนี้เนี่ย75 เซนนะครับ ก็มีขา2ขาตัวนี้ก็ปรับระดับได้ด้วยนะครับขาเผื่อปรับสูงต่ำนะครับตัวนี้หมุนได้นะครับแล้วก็มีรั้วซอยไปให้ รั้วซอยก็จะยาวขึ้นเลยทีนี้นะครับ แล้วในขณะเดียวกันนะครับถ้าท่านอยากจะ ใส่ รั้วตัดที่ยาวหรือว่าเป็นถาด cross cut แบบนี้นะครับ ก็มีไปด้วยในเซตหรือว่าท่านไม่เอาราคาก็จะลดลงไปนะครับ แต่สำหรับวัสดุตัวนี้นะครับใช้ไม้อัด15 มิลเป็นตัว A นะครับ แล้วก็เคลือบด้วยฟอร์เมก้าหรือว่าแผ่นลามิเนตสีขาวนะครับ ครับสำหรับหน้าโต๊ะเขาจะ เล็กขนาดนี้นะครับแต่ว่าเราอยากทำให้มันกว้างขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้น ผมก็เลยทำชุดนี้ครับเอามาครอบเลยนะครับ ครอบเข้าไปเลยนะครับก็จะใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับทีนี้ นะครับ ทีนี้ตรงนี้ก็ติดเราเตอร์หรือว่า trimmer ได้นะครับตรงนี้ด้านหัวตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็มีรั้วซอยให้ด้วยนะครับ รั้วซอยให้เดี๋ยวผมลอง จับรั้วซอยว่าซอยได้สักระยะเท่าไหร่นะครับ ครับตรงนี้ก็ได้85 เซนเลยนะครับตรงนี้84 เซนคันนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับ ครับสำหรับขาเราก็ให้น็อตไปด้วยนะครับขา2ขาเดี๋ยวใส่น็อตเข้าไปเลยนะครับ ครับนอกจากนี้เรายังให้เบรกเกอร์ไปด้วยนะครับสำหรับท่านที่จะไปติดเราเตอร์หรือว่า trimmer นะครับ ครับสำหรับชุดนี้เราจำหน่าย 3,500 รวมส่งนะครับมาหน้าร้านเดี๋ยวเราจะลดค่าขนส่งไปให้นะครับก็จะเป็น หน้าโต๊ะแบบนี้เลยครับเมตร20 คูณ 75 เซนครับแต่ว่าถ้าท่านที่อยากจะได้ถาดตัดไปด้วยนะครับเพื่อความสมบูรณ์แบบเพราะเรามีร่องไว้ให้แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะถาดตัดเนี่ย 1,300 นะครับรวมกับตัวโต๊ะ 3,000 ก็จะเป็น 4,800 นะครับแต่ว่า ถ้าเป็นโปรชุดนี้เราก็จะลดให้เหลือ 4,500 รวมส่งนะครับนี่ฮะได้ไปครบเลยแล้วก็ทำให้หน้าโต๊ะใหญ่ขึ้นนะครับสำหรับบอสก็เช่นกันครับทำได้เช่นกันเดี๋ยวเราไปดูบอสกันครับ ครับเราก็แค่ยกมาครอบลงไปอย่างนี้เลยนะครับง่ายๆเลยนะครับ ครับสำหรับความสูงใบก็ยัง เกือบเกือบ7 เซนเหมือนกันนะครับ6 เซน6 เซนกว่าๆเลยนะครับเห็นไหมฮะก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับความสูงก็ไม่ท่านไม่ได้เสีย ความสูงไปมากมายอะไรนะครับตรงนี้ ครับก็จะทำให้โต๊ะเลื่อยที่เป็นลักษณะหน้าโต๊ะเล็กๆหรือว่าฟังก์ชันที่ยังไม่สมบูรณ์แบบมากเนี่ยสมบูรณ์แบบขึ้นมาเลยนะครับสำหรับ เลื่อยรุ่นยอดนิยมในท้องตลาดก็มีสแตนเล่หรือว่าจะเป็นดีวอลหรือว่าจะเป็นรุ่น กลุ่มพวกนี้แหละครับรองรับนะครับ ครับผมก็หวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับลองเอาไปใช้ได้นะครับสำหรับโต๊ะรุ่นทั้ง2รุ่นนี้เลยหรือจะเป็นรุ่นที่ใกล้เคียงรุ่นนี้ในท้องตลาดที่เป็นราคาย่อมเยาแต่ว่าหน้าโต๊ะ เล็กๆหรือว่า ถาดตัดยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม